Super Model Networks website ส่งงานตลอดชีพ ถ่ายรูปตลอดชีพ เรียนการแสดงทั้งปี มีระบบนักธุรกิจแมวมองรองรับ สมัครเพียง 5,000 บาทตลอดชีพ สมัครที่ Super Model Networks 02-945-5500
ครับสวัสดีครับอาต้อนะครับสวัสดีอีกครั้งครับคุณหลิงครับ
สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ วันนี้สวัสดี
สวัสดี
นะครับ
ครับ
วันนี้นะครับรู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่นะครับคุณอาต้อกับคุณหลิงนะครับได้เข้ามานะครับรายการกระโดดโลดเต้นนะครับช่วงกระโดดเจาะแจ๊ะนะครับออกอากาศทางช่อง Super Model Network 1 3 และ 10 อีกครั้งหนึ่งนะครับคุณหลิงขอบคุณคุณหลิงมากเลยนะครับ
ค่ะ
ครับผม
รู้สึกดีใจที่ได้มาเจออาต้อศิลปินระดับประเทศในเมืองไทยในวันนี้ครับ
ค่ะขอขอบคุณอาต้อมากเลยนะคะที่ให้
ขอบคุณ
ขอบพระคุณ
เกียรติ
ครับ
อีกครั้งนะครับที่ให้เกียรติในรายการ
มาร่วมรายการด้วยค่ะ
ขอบคุณครับคุณ
นะครับ
ค่ะ
กิรติครับ
แล้วก็คุณอาต้อครับเห็นผลงานมามากมายก่ายกองนะครับเวลาถ่ายในกองถ่ายอะไรต่างๆอย่างเงี้ยต้องเจอไฟเยอะไหมครับอาต้อครับ
เจอครับต้องเจอไฟเยอะแล้วสปอตไลท์มันค่อนข้างจะแรงครับ
อืม
ผิวหน้าเราเนี่ยมันจะลำบากนิดหนึ่ง
อืม อืม
นะตอนนี้เราผมจะใกล้เข้าเรื่องแล้วนะ
นะครับ อ๋ออ๋อครับครับคุณอาต้อครับ
<laughs> พอดีผมรู้จักกับคุณหลิง
ครับ
คุณหลิงก็แนะนำ มาที่เนี่ยมาที่เจเน็ตเนี่ย
อ๋อ ครับ
ผมก็มาฟังคุยฟังอะไรต่างๆแล้วก็คือผลลัพธ์คือผมเห็นหน้าคุณหลิงอ่ะ
ครับ ใช่
โอ้
ผิวเขาสุดยอดอ่ะขอบอกเลยอ่ะเออ
ผมขนลุกเลย ผมก็เลยคิดกับตัวเองว่า เมื่อไหร่หน้าคนที่เรารู้จักที่หน้าเขามีปัญหาเนี่ย
อืม ครับ
เราจะไปพูดให้เขาแล้วตัวเนี้ยพอให้คุณหลิงไป
อืม
present นิดนึง
อืม
แล้วไอ้ครีมตัวเนี้ยของเจเน็ตเนี่ย
อืม ครับ
มันจะทำให้หน้าเขาแวววาวรุ่งโรจน์ขึ้นมา
อ
แล้วผู้ประสบพบเห็นจะถามว่าเธอไปใช้อะไรมาผมก็จะบอกทันทีว่าคุณหลิงแนะนำให้ผม
ืม
สินค้าตัวนี้ที่เจเน็ตนะเจเน็ต
เจอเนสนะครับ
เจเน็ตครับ
ค่ะ
ว้าวนะครับคุณหลิงครับนะครับเจออาต้อครั้งแรกเนี่ยครับนะครับ
ว้าว
ค่ะ
รู้สึกประทับใจอะไรอาต้อครับ
ประทับใจมากค่ะอาต้อเป็นคนใจดีมากนะคะ
อืม
แล้วก็เป็นผู้ใหญ่นะคะที่แบบว่ามีแนวความคิดที่ดีมากเลยค่ะเพราะ
อืม
ขอบคุณมากครับ
ว่าค่ะเพราะว่าอาต้อนี่นะคะได้รับการแนะนำจากหลานท่านหนึ่งนะคะ
อืม
ให้มาเจอกับหลิงนะคะหลิง
อืมอืม
ก็แบบมีความยินดีมากเลยค่ะที่จะได้เจอดารานะคะปกติเป็นคนชื่นชอบ
ใช่ใช่รู้สึกตื่นเต้นวันนี้ผมก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับ
อ่า ใช่ชื่นชอบอาต้ออยู่นะคะค่ะ
ขอบคุณมากครับ ครับ
ค่ะ
นะครับสนุกสนานครับอาต้อครับอยากจะนะครับพออาต้อเข้ามาที่เจอเนสเข้ามาเสร็จแล้วรู้สึกยังไงกับเจอเนสครับบรรยากาศอะไรต่างๆของที่นี่ครับ
ครับผม พอ ครับพอผมก้าวประตูเข้ามา ก็ได้พบกับ หลายๆคนที่เขานั่งแหละแล้วก็หันมามองหน้าผม พอผมเดินเข้าไปผมก็มองหน้าเขาเอ๊ะทำไมหน้าเขาแต่ละคนสวยๆทั้งนั้น
บริ้งมาเลย
ปิ๊งเลยผมก็นึกในใจ
บริ้งมาเลย
เข้ามา
ว่า คุณหลิงพาผมมาถูกที่แล้ว
<laughs> อ่า
แล้วคุณหลิงก็เชิญผมเข้าไปฟังข้างใน
ฮะ อืมอือหือ
ผมก็นั่งฟัง แต่ละคน
อือหือ
หน้าเขาทำไมเขาเปลี่ยนไปหมดเลยจากหน้าบานฉ่ำ
เออ อ่าฮะ
จากหน้าที่มีริ้วรอย
ครับ
จากหน้าที่มีฝ้าใต้ตาคล้อย
ครับ อ่า
อะไรดูมันเปลี่ยนไปหมดแล้วฮะหน้าเขาเต็งทั้งหน้าครับ
ครบหมดเลยคุณสมบัติของวัย <laughs> ตอนนี้
ใช่ถูกต้องครับ
นะครับครบหมดเลยคุณสมบัติของเด็กอายุ18
ถูกต้องครับอย่างนี้ครับนั่งข้างๆผมคนชื่อ
อืม
ครับ
หลิงนี่เป็นตัวอย่าง
ถูกต้องครับ
อ๋อค่ะ
ดูหน้าสิครับ
ค่ะดูค่ะ
นะเนี่ยบนหน้าเขาไม่มีริ้วรอยเลยครับท่านผู้ชมทุกท่าน
<laughs> โอ้อิจฉาผิวมากเลยสุดยอด
สังเกตดีๆ
<laughs> ใช่ครับ
แล้วผู้ชายที่นั่งข้างผมนี้
ครับ
เป็นนักธุรกิจหนุ่ม
ครับ
ซึ่งยังอายุยังน้อย
อืม
แต่เวลานี้ชื่อเสียงของเขาดังไปทั่วประเทศไทย
โอ้ขอบพระคุณครับอาต้อนะครับ
ครับ ผมเคยได้ไปสัมผัสที่บริษัทเขาโอ้เขาเป็นหนุ่มรูปงามและเป็นหนุ่มที่ใจดี
ครับ ครับ
สนับสนุนรุ่นหลังตลอด
ครับ
แต่ผู้คนที่มาที่นั่น
ครับ
ก็ยังใช้สินค้าที่คุณหลิงแนะนำจากเจอเน็ตอยู่ดี
นะ นะครับจริงๆแล้วคนในวงการบันเทิงอะนะคุณอาต้อนะครับเราต้องดูแลตัวเอง
<laughs> ครับ ครับ ถูกต้องครับ
นะครับเราต้องดูแลตัวเองเพราะว่าอาชีพนี้นะครับสิ่งเนี้ยคือเขาเรียกว่าอะไรคือ้สิ่งที่ประชาชนมองเห็นน่ะ
โอ เอกลักษณ์ครับเอกลักษณ์บนใบหน้าที่ทุกคนต้องได้ใช้สายตาพุ่งไปที่ใบหน้าก่อนอื่นเวลามองที่มองที่ใบหน้า
ถูกต้อง ครับ อืม อืม
อย่างเวลาผมเห็นผู้หญิงสวยๆเงี้ย
ครับ ครับ
กับผู้หญิงที่หน้าตามีริ้วรอยเนี่ย
ครับ
ผมจะต้องเปรียบเทียบกันว่าคนสวยนั้นเขาใช้อะไร
อืม
และคนที่ไม่สวยทำไมเขาไม่มาปรึกษาเรากับคุณหลิงกับคุณกีดี
เออ
นั่นน่ะสิ
นะ
นั่นสิ
ครับ
ผมยังงงแล้วผมเป็นคนที่กล้า
ครับ
นะคุณหลิงเคยชมบอกว่าตอนที่เป็นคนที่กล้าอย่างผมเจอใครที่บนเนี้ยอย่างสมมุติที่เนี้ย
อืม ครับ ครับ
ที่หน้าคนมีริ้วรอยเนี่ยผมจะเข้าไปคุยเลย
ครับ อ๋อ
อืม
ผมจะเข้าไปคุยเลยแล้วผมบอกว่าดูสิดูคุณหลิงสิ
ครับ ครับ
ดูหน้าเขาสิเมื่อก่อนเขาบานฉ่ำเดี๋ยวนี้เขาเป็นอะไรเขา
อ่า
อาต้อเป็นคนที่มนุษยสัมพันธ์ดีมาก
เหมือน ครับ
อืมอืม
เลยค่ะอาต้อสามารถที่จะแนะนำนะคะ
ครับ
ทุกๆคนที่อาต้อได้พบเจอนะคะให้มา
ครับ
อืม
สนใจกับผลิตภัณฑ์แล้วก็
ครับ
ดูว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
และอย่างตัวอย่างครับ
ครับ
สุดยอดมาก
ครับ
ผมรู้จักกับป้าบรรเจิดศรียะมาภัยเป็นส่วนตัว
อ๋
อา
แต่ทุกคนที่ได้ดูละครของช่องเจ็ดสีก็ต้องรู้จัก
อ ครับ ครับ
ป้าบรรเจิดศรียะมาภัย
ครับ
ซึ่งท่านเป็นผู้หญิงที่ขับรถเร็วมาก
อื
และท่านเ
คะ
ม
ป็นนักแสดงอาวุโสที่จำบทได้แม่นมาก
ครับ
อืม
ผมเข้าไปคุยสักพักหนึ่งอ้าวไปเชิญคุณหลิงมาคุย
อา
โอ้เหรอคะ
อะฮะ
ครับป้าบรรเจิดศรีอายุ 80 แล้วครับ
ครับ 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 อืมอือฮึ
ค่ะ
แต่
เป็นคุณย่าของคุณมนฤดียมา
ใช่
อา
ภัยใช่ไหมคะ
ครับเป็นคุณย่าคุณมลดี
อะฮะใช่ครับ
อืมค่ะ
และ คุณป้าบรรเจิดศรีบอกว่าไปเชิญคุณหลิงมาคุย
อืม
และเดี๋ยวเราคุยเสร็จอะไรเรียบร้อยเดี๋ยวเขาก็จะ สานต่อให้แนะนำต่อๆกันไปให้
อา อื
คุณป้าบรรเจิดศรีดีมากๆนิสัยดีมากเป็นคนน่ารักมากครับ
ม ครับ ครับนะครับ
ผมอยู่ตรงนี้ผม ไม่รู้มันมีความรู้สึกว่าอบอุ่นนะ
นั่นน่ะสิ
เวลาเข้ามาเนี่ยมีแต่คนสวยๆหล่อๆทั้งนั้น
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่นะฮะท่านผู้ชมผู้ชายก็ใช้นะครับ
นะครับ อื
ค่ะ
ม
และผู้ชายที่ใช้เนี่ยหน้าเขา ระดับพวกนักธุรกิจเนี่ย
อืม
หน้าเขาเนี่ยต้องเอาหน้าเขาไปสู่วงการธุรกิจ
ใช่ไหมครับ ใช่
คือเป็น
ต้องได้
ไหมครับ
ธุรกิจแห่งการขายใบหน้า
ครับผม ใครถูกต้อง
อืมอืม
present ใบหน้า
ครับที่
อืม
ใช่ไหมคะ
ใบหน้า
อืม
ก็อะไรทุกอย่างที่ผมได้สัมผัสก็มาจากคุณหลิง
ครับ
ค่ะ
อืม
และก็คุณกิรติ
ครับคุณอาต้อครับนะครับหลายๆคนนะครับอยากจะมานั่งข้างๆคุณอาต้อนะครับเหมือนอย่างผมเนี่ยทีนี้จะมาเจอคุณอาต้อได้วันไหนที่ไหนบ้างครับ
<laughs> ต้องแล้วแต่คุณหลิงนะครับว่า
ค่ะ
จะ
อาต้อก็คงจะมาประจำที่นี่บ่อยขึ้นนะคะ
ต้องว่างวันไหน ได้ครับได้ครับ
อาใช่ค่ะ
ครับ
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 เพราะว่าผมมีความมั่นใจอย่างหนึ่งว่าในสินค้าของเจเน็ต
ค่ะ
แล้วมันทำให้เราอยากจะมาเราอยากจะเวลาเรามาถึงเจเน็ตแล้วเนี่ยมันมีความสนุกอะมันมีความกระตือรือร้นมัน
อืม
ค่ะ
มีความว่าโอ้ มาดูคนหนุ่มคนสาวที่หน้าตาดีๆทั้งนั้นเลย
เห็น เขาเรียกว่าเห็นอะไรสวยๆงามๆแล้วที่เหลือมันมาเองแล้วครับจริงไหมครับว่าคุณอาต้อครับ
ถูกต้อง <laughs> ถูกต้องครับถูกต้องครับ
นะครับคุณอาต้อครับก่อนจากกันไปวันนี้อยากคุณอาต้อนะครับฝากอะไรกับท่านผู้ชมทางบ้านนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของวงการบันเทิงเกี่ยวกับเรื่องของความงามครับ
ครับตอนนี้เราจะพูดถึงเรื่องวงการบันเทิงก่อน
ครับ
คนเราไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงที่หน้าตาดี อยากจะเป็นนักแสดง มีความใฝ่ฝัน แล้วก็ตัวเราพร้อมแล้วรักอาชีพด้านแสดง แต่ถ้าได้แสดงแล้วไม่ว่าผู้ชายหรือผู้หญิงขึ้นมาเป็น Super แล้ว
อืม
ก็เรียกง่ายๆคือ Super Model ของประเทศไทยก็เข้าขั้นนักแสดงอย่าลืมนะครับอย่าลืมผมกระวกเข้าเจเน็ตแล้วนะ
ครับ ครับ
อย่าลืมว่าควรใช้สินค้าของเจเน็ตซึ่งคุณหลิงเป็นคนแนะนำเป็นคน present ได้ยอดเยี่ยมมาก
อืม อืม อืมอืม
แล้วสินค้าตัวนั้นเวลาเราทาไปแล้วเนี่ย
อืม
ทั้งผู้ชายผู้หญิงเนี่ยพอหน้าเรางาม
อืม
หน้าเราหล่อแล้วเนี่ยดาราคนนั้นก็สุดยอดแล้วครับ
ครับ ครับ
อาชีพนักแสดงความกล้าเป็นส่วนประกอบ
ครับ ครับ
ความหล่อความสวยมาอันดับหนึ่งครับ
ครับ
แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าอะไรทุกๆท่านที่ดูวันนี้ เชิญเลยครับเชิญมาที่เจเน็ต มาพบกับคุณหลิงได้ทุก
นะครับ
เกือบจะทุกวันที่คุณหลิงมีเวลาว่างเข้ามาในนี้
ครับ
ผมการันตีได้เพราะผมก็หน้าก็ดีขึ้นมาก่อนบานฉ่ำเหมือนกัน
ครับ
<laughs> ก็เพราะคุณหลิงนี่แหละ
<laughs> นะ
เป็นคนที่แนะนำให้ผม
คุณหลิงครับ
แล้วนะ
เดี๋ยวอีก
ครับ
สักประมาณไม่เกิน2-3เดือนค่ะ
ครับ
ครับ
แบบว่าท่านผู้ชมทางบ้านจะมองอาต้อนะคะตอนแรกแสดงเป็นคุณพ่อนางเอกนะคะ
อาหารครับ
ครับ
ต่อไปแสดงเป็นคุณอา
ครับ
ครับ
ต่อไปจะแสดงเป็นพระเอกเลยค่ะเพราะว่า
ใ
จะลงมา
จะแบบว่าย้อนวัย
น
เรื่อยๆครับจะลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆก็เพราะสินค้าของเจอเน็ตนี่แหละครับ
ย้อนวัยไปเรื่อยๆค่ะใช่ ค่ะ
นะอย่าลืมนะครับ ถ้านึกถึงใบหน้าที่เรามีริ้วรอย
ครับ
ถ้าจะให้นั่นสร้างสรรค์บนใบหน้าเราให้เกลี้ยงและดูสวยงามมาก
ครับ ครับ
ต้องมาที่เจอเน็ตนะครับมาพบกับคุณหลิงผู้ซึ่งเป็นมือหนึ่งของการ
ครับ
present ใบหน้าเขาขายได้แล้วล่ะใบหน้าเขาสวยมากครับแล้วก็ผู้ชายคนข้างๆผมนี่เป็นนักธุรกิจ
อืม ใช่ครับ ครับ
ที่โด่งดังมากอายุยังน้อยมากมีเงินเยอะแล้วหลายร้อยล้านแล้วนะ
<laughs> ขอบพระคุณมากครับคุณต่อ
ผมขอพูดนิดนึง
นะครับ ครับ
คือ ขอโทษกับตรงนี้ด้วยนี่คือเจ้าของ Super Model ครับ นะครับ
<laughs> ครับ
ปั้นทั้ง นางแบบนายแบบพระเอกนางเอก
ศิลปินครับ
ศิลปินทุกแขนงซึ่งดังมาก็เพราะผู้ชายคนนี้แล้วก็ Super Model แต่
ครับ ครับ อืม ครับ
ผู้ชายผู้หญิงที่เป็น Super Model ของคุณกิริติ
ครับ
ก็ต้องใช้ของเชเน็ตเหมือนกันเพราะ
เจอเนส
ยินดีครับ
เจเน็ตเหมือนกันเพราะ
ค่ะ
ยินดีครับ
ว่าคุณหนิงกับคุณกิริตินี่เขาจอยกันครับเขา co กันเขาฉลาด
<laughs> นะครับ
ค่ะ
ทางนี้ส่งไป Super Model ทางนี้ส่งมาเจอเน็ตโอ้ยผมละอิจฉา <laughs> ผมละอิจฉาเหลือเกิน
<laughs> นะครับ นะครับนะครับ
นะครับยังไงอย่าลืม
รู้สึกตื่นเต้นนะแล้วก็วันนี้นะครับพออาต้อเข้ามาในรายการเสร็จปุ๊บสงสัยต่อไปอาชีพพิธีกรผมตกงานไปเลย
ครับ
<laughs> ไม่ต้องทำอะไรเลย
<laughs> แล้วก็ <laughs> วันนี้ผมขอนิดนึงวันนี้ที่ผมเห็นผมหนุ่มขึ้น
ในวันนี้ ครับ ครับ
ค่ะ
ตามธรรมดาผมสีขาวหนวดขาววันนี้ผมไปถ่ายละครมาเขาทำให้ผมเป็นหนุ่มแล้ว
ครับ อ่า อืม ครับ
เขาถามว่าทำไมหน้าต้อดีก็ผมบอกว่าคุณหลิงของเจเน็ต
ครับ ครับ
เขาดูแลผมเขาเอาสินค้าของเจเน็ตมาทาหน้าผม
อือฮึ ครับ อืม
หน้าผมเลยบอกแล้วคนแต่งหน้าบอกว่าอาต่อไปไม่ต้องแต่งหน้าหรอก
ครับ
เพราะหน้าอาสีชมพูแล้ว
ครับ
หน้าอาจะเข้าที่แล้วแต่มีข้อแม้ที่เวลาซับเหงื่อ
ครับ ครับ
ขอพับซับเหงื่ออย่างเดียวขอให้เหงื่อแห้งเท่านั้นแหละครับ
อ่า เร็วครับ
ดีครับเชิญเลยครับ
ครับ
เจอเน็ตจากคุณหลิง
ครับ
Super Model จากคุณกิติ <laughs> โอเคครับ
ได้เลยครับวันนี้รู้สึกนะครับเป็นเกียรติมากนะครับกับคุณอาต้อนะครับแล้วก็คุณหลิงแตงนะครับที่เข้ามานะครับให้เกียรติในรายการกระโดดโลดเต้นนะครับช่วงกระโดดจอแจ๊ะ
ครับ โอ้โห
นะครับรายการของเราออกอากาศทางช่อง Super Model Network 1 3 และ 10 นะครับแล้วผมเป็นหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคุณอาต้อกับคุณหลิงเตงนะครับคงให้เกียรติกับรายการของเราในครั้งต่อๆไปด้วย
ได้ครับ
นะ
ยินดี
ได้ครับยินดีครับ
ครับวันนี้นะครับต้องขอลาไปก่อนครับขอบพระคุณมากคร
ครับสวัสดีคัรับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
Super Model Networks เว็บไซต์ส่งงานตลอดชีพ ถ่ายรูปตลอดชีพ เรียนการแสดงทั้งปี มีระบบนักธุรกิจแมวมองรองรับ สมัครเพียง 5,000 บาทตลอดชีพ สมัครที่ Super Model Networks 02-945-5500